ตอนนี้นะครับคนอวดผีกำลังเอ่ออยู่ในเขาวงกตนะครับหน้าที่ไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างในนี้โอเคผมจะค่อยๆเริ่มเดินไปหันขวาหันซ้ายรู้สึกจะทางจะตันโอเคต้องเดินตรงไปแล้วโอเคเอาละนะครับนะตอนนี้ผมจะทำการเฮ้ยเสียงอะไรวะ เสียงอะไร
เฮ้ยเฮ้ย พี่ตาจะมาโทษได้ไงวะเนี่ยมาได้ไงวะโอ้เจ็ดสูสีหมอสองห่อใส่ไข่โอ้ยมึงมาได้ไงวะ สวัสดีครับผมตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่อง A JECT PRO นะครับนะแล้ววันนี้เราจะมาเล่นเกม gmod นะครับนะโอเคตะกี้ผมพูดไปไกลสักหน่อย อ่ะเอาล่ะวันนี้ผมจะมาทำการเล่นหนีตัวละคร Nextbot นะครับนะซึ่งก็บอกเลยว่า นั่นแหละนะ ตะกี้กูเพิ่งโดนโอบังก้าแดกก็นั่นแหละครับหลายคนก็น่าจะรู้กันอยู่นะครับว่า Nextbot เป็นยังไงนะครับนะซึ่งก็เสียงเฮียอะไรวะเสียงอะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะกูวิ่งก่อนละไม่รู้แหละกูวิ่งก่อนละซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นหนีตัวละครพวก Nextbot นะครับนะในด่านเขาวงกตสุดเจ๋งนะฮะเออสุดยอดไหมล่ะเอ้ยเดี๋ยวก่อนกูได้ยินเสียงอะไรสักอย่างกูไปละโชคดีวิ่งละไปละตัวใครตัวมัน กูมาแล้ว กูมาแล้วตัวใดตามตูดกูก็นั่นแหละนะครับท่านผู้ชมเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า let's go ไปยูฮู ไปไปไปเขาวงกตอยู่ตรงด้านหน้าผมนะครับนะเออ ลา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 อ้ากูตัวอะไรตีกูอีกวะเนี่ย
เอาล่ะนะครับนี่จะเป็นเอาล่ะนะครับนี่จะเป็นเขาวงกตนะครับนะที่ผมจะต้องทำการหนี Nextbot ที่ผมสร้างขึ้นมาทั้งหมดนะครับนะและในเขาวงกตนี้
จะมีตัวละครแปลกมากมายนะครับนะที่เหมือนรอดักตีผมอยู่นะครับในเขาวงกตด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับอันนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะครับเหมือนไอตัวที่มันอยู่ใน TikTok ห้าห้านะครับนะไอหมอดีนะครับที่เป็นชาวต่างชาตินะครับนะแล้วก็ตัวอะไรไม่รู้อ่ะสร้างไปให้หมดนะครับนะอ่ะให้มันอยู่แถวนี้แหละนะฮะแล้วก็จะมีพวก Resident Evil นะครับนี่รอดักอยู่นะครับหลายจุดมากนะฮะ อ่ะอ่ะเอากันเข้าไปเอาหรือแม้แต่ศัตรูตัวฉกาจของผมนะครับนั่นก็คือ เอส ซี พี หนึ่งเจ็ดสาม นะครับนะซึ่งมันจะมีเยอะมากนะครับไอ้พวกนี้นะครับนะโอเคเอาละพอผมหันหลังกลับมาปุ๊บมันจะเคลื่อนที่หันหลังกลับมาปุ๊บมันจะเคลื่อนที่โอเคเอาละนะครับนะซึ่งจุดมุ่งหมายที่จะทำให้ผมหนีเข้าเขาวงกตนั่นก็คือไอ้พวก Nextbot นะครับนะอ่าเอาละซึ่งตอนนี้ Nextbot ของผมนะครับมีเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นซอมจากเช็คนะครับนะที่เป็นหน้าของทรัมป์นะครับนะหรือว่า
เอาแป๊บนึงแป๊บนึงผมหลบก่อนผมหลบก่อนเดี๋ยวมันจะตีผมนะครับนะอ้ากูว่าแล้วไง หรือว่าจะเป็น The Rock เวอร์ชันจีนก็ดีนะครับนะหรือว่าจะเป็นอันนี้นะครับตัวหลักของเราก็คือเจ็ดสดสี่หมอสองห่อใส่ไข่นะครับนะมันอยู่ไหนแล้ววะอันนี้ทำอะไรเนี่ยมันคืออะไรเนี่ยเฮ้ยอ่ะโอ๊ยแดกกูแล้วอ่ะเอาละเราจะมา test กันดูก่อนนะครับเวอร์ชัน The Rock เวอร์ชันจีนนะครับนะดูที่เป็นไงนะครับนะเอออ๋อแม่งชนกูโคตรแรงเลยอ่ะโอเคได้อยู่นะครับนะอ่ะไม่ว่าจะเป็นอ่าอะไรวะเนี่ยนะครับนะ Siren Head หรอวะเนี่ยหรือจะเป็นลูกผู้ชายพันธุ์ดีนะครับนะ แม่งชนกูอีกแล้วอ่าโอเคเอาละผมว่าเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับนะผมจะอยู่ห่างจากพวกมันหน่อยนะครับนะแล้วก็พี่ตายมทูตนะครับคือไฮไลท์ในคลิปคลิปนี้นะครับนะเอาละเราจะเอาพวกพิตะนะครับนะมาก่อนนะครับนี่นี่นี่เอามาเยอะๆอ่าเอาละนี่คือแก๊งพวกพิตะนะครับมากำลังไล่ผมอยู่นะครับดูดูโอ้โหโอ้โหโอ้ชิบหายละโอ้เออโอเคภาษาคุอ่ะเออกูตาย เออสองหอใส่ไข่นั่นนั่น โอเคเอาละเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับนะปึ๊บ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 โอเคแล้วเราก็วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปไปนะครับนะไปแล้วมาอยู่แล้วเว้ยโอ้โอ้โอ้เสียงมันมาแล้วนะครับนะต้องหาทางออกจากที่นี่เฮ้ยอ้ามันมาจากไหนวะไม่มาโคตรเร็วเลย เออสองห่อใส่ไข่นั่นโอ้ยอ่ะท่านผู้ชมเอาใหม่นะครับเรามาเริ่มกันใหม่อีกทีนึงนะครับนะอ่ะผมจะสร้างพี่เข้ามาโอ้โหโอ้โหไม่ตายด้วยนะครับนะไม่ตายด้วยไอ้สองห่อสี่ไข่ใส่ไข่ใส่หม้อเนี่ยโอ้ยหนีแล้วอ่ะ โอ้ สองห่อใส่ไข่เตี๋ยมึงดิ อ่ะเอาละผมจะวางไอ้เย็ดสอสูต่อสองหมอสีห่อสองห่อใส่ไข่เอาละผมแล้วผมก็จะวิ่งไปนะเฮ้ยมึงมาจากไหนวะเนี่ยมาโคตรเร็วเลย อะไรวะ มาได้ไงวะอ๋อ เร็วมากเลย อ่ะท่านผู้ชมเอาใหม่นะครับเอาเป็นว่าผมจะวางพวกมันไว้ทุกที่แล้วกันนะครับนะให้พวกมันหาผมไม่เจอแล้วกันนะฮะอ่ะอ่ะ อ่ะเอาละแล้วผมจะอยู่ตรงนี้นะครับนะเพื่อเริ่มจุดเริ่มต้นใหม่นะครับนะเอาละตอนนี้นะครับคนอวดผีกำลังเอ่ออยู่ในเขาวงกตนะครับนะที่ไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างในนี้โอเคผมจะค่อยๆเริ่มเดินไป หันขวาหันซ้ายรู้สึกจะทางจะตันโอเคต้องเดินตรงไปแล้วโอเคเอาละนะครับนะตอนนี้ผมจะทำการเฮ้ยเสียงอะไรวะ เสียงอะไรเฮ้ยเฮ้ย พี่ตาจะมาทุบได้ไงวะเนี่ยมาได้ไงวะโอ้เจ็ดสู่สีหมอสองห่อใส่ไข่โอ้ยมึงมาได้ไงวะ ถ้าต้องรอดจากที่นี่เออเอาละเฮ้ยจับมันมาได้ไงวะมันมาเร็วมากเลยอ้า แม่งไม่เคยให้กูรอดเลยเออไอ้ตา เอาละตอนนี้นะครับนะผมวิ่งออกมาหลุดออกมาได้ไกลแล้วนะครับนะตอนนี้โอ้โหผมเล่นไปได้นานมากนะครับนะจากปกติตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย ช่วยด้วยเออมึงตายซะนี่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 ตาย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 โอ้จะฆ่าแกช่วยด้วยมีคนไล่ผมโอ้โหแม่งใครหลุดเข้ามาในเขาวงกตนี้กูบอกเลยว่าสวยสวยเท่านั้นนะครับโอ้โหดูเลยจะฆ่าแก วิ่งเร็ววิ่งเร็วโอ้หาทางออกไม่ได้ด้วยนะครับนะกูจะเจอตายมทูตตอนไหนก็ยังไม่รู้หรือว่าเจอตัวอะไรที่ดักผมอยู่ก็ยังไม่รู้นะครับนะเอาละผมต้องวิ่งไปเรื่อยๆจังหวะนี้ โอเคซ้ายขวาซ้ายขวาหน้าหลัง มาอีกแล้วมาอีกแล้วทางตันชิบหายทางตันนะ กูตาย อ่ะเอาละท่านผู้ชมต่อมาผมอยู่เซิร์ฟแบบเล่นแบบออนไลน์นะครับหนีพวกเน็ตเน็ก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  bot นะครับนะเอาละตอนนี้ในเซิร์ฟเราอ้าวทำไมมีกูแค่คนเดียววะ เอ้าตะกี้กูยังเห็นเพื่อนอยู่เลยนะครับนะเอ้าแต่ก่อนนะ กูต้องหนีอะไรเนี่ยอ่ะแล้วแล้วกูต้องไปยังไงเนี่ยประตูเปิดได้ไหมเนี่ยเอ้าไอชิบหายเอ้า เฮ้ย เอ้าเอ้ามีสไลด์ด้วยเว้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหอุ้ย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 โอ้ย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 มาแล้วมาแล้วบีหมาบักบีหมามาแล้ว อ้ามันตุ๋ยตูดกูใครตุ๋ยวะไอ้มีหมาไอ้มีหมามาไอ้มีหมามาสไลด์สไลด์เราเข้าสไลด์เราเข้าจะกินแก กูตาย กูตาย เฮ้ยท่านผู้ชมด่านนี้มันเล่นยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนหน้าทำไมกูเล่นคนเดียวในเซิร์ฟวะเนี่ยกูกูไม่น่ามาเล่นเลยอ้ากูโดนตัวอะไรตีวะโอ้ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ยกูตายอีกแล้วโอ้มาโถเอ้ยกูยังไม่รู้เลยว่าเนื้อเรื่องคืออะไรให้กูเล่นอะไรยังไงกูโดนอัดอยู่ฝ่ายเดียวเลยอ่ะอ่ะอ่ะเข้าร้านเข้าร้านร้านอาหารร้านอาหารเราช่วยเราได้เออหิวป๊อปคอร์นอ่ะตัวอะไรตีกูตัวอะไรมาตีกูวะหลายรอบแล้วนะ อ่ะปิดประตูไว้ปิดประตูปิดประตูโอเคเฮ้ยเฮ้ยมีอะไรมันมาวะนะโอ้โหเดินผ่านมีมาริโอนะครับนะโอเคเอาละเข้าไปหลบในร้าน ไม่มีใครเห็นเฮ้ย มีพี่อะไรวะกูตายอีกแล้ว เอาละมาโอ้จ๋าไอไอสีหน้าไอสัตว์แม่งเอ้ยเปิดมากูยังไม่ได้พูดอะไรเลยกูโดนจิ้มหน้าละ เอาละเน็กบอลดันต่อไปโอเคเอาละฉันอยู่ไหนวะ เปลี่ยนเซิร์ฟแล้วแล้วขอให้มันดีเถอะเอ้ยมีเพื่อนว่ะมีเพื่อนว่ะเฮ้ยว่าไง
โอ้หวัดดีฮะฉันคือชาวรัสเซียนะตามฉันมาตามฉันมา
ตัวอะไรตามกูอยู่วะเสียงอะไรวะเสียงเหมือนไอ้จอห์นซีน่าเลย ไอ้เหี้ยกูไม่น่าตามมันไปเลย เฮ้ยเอาละต่อมาด่านบ้าอะไรเนี่ยโคตรงงเลยอันที่คืออะไรอะอยากรู้อะนะครับนะอ๋อเลือดเหรออ๋อเลือดคือเลือดโอ้โอ้กด E หักมือไว้เฮ้ยเออเอาละไปไปหาเพื่อนไปหาเพื่อนจอห์นซีน่ารู้สึกว่า
โอ้ว่าไงสวัสดีฉันพร้อมจะต่อยหน้านี่แหละ นี่แหละ นี่แหละโอ้แกต่อยหน้าฉันทำไมเนี่ยฮะเฮ้ย
อ่ะหมัดซ้ายไป
เออโอ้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 แลกกันแกตีฉันก่อนนะแกจะไปกับฉันไหมฉันรู้สึกแปลกๆนะฉันรู้สึกว่ามันอยู่ใกล้ๆแล้ว
เอาอีกแล้ว ชาตินี้กูจะเล่นชนะชาวบ้านเขาไปเนี่ยนะครับไปอยู่กับไอ้พวกรัสเซียดีกว่านะครับอันนี้คือธงรัสเซียปะ
โอ้วันดีฉันน่ะอยู่ตรงนี้มานานแล้ว
อ๋อแม่งฟาดกูมันฟาดกูทำไมเฮ้ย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 โอ้ฉันจะฆ่าแกจิบหายแล้วเฮ้ยกูหนีเด็กบอลก็ต้องมาหนีคนอีกแล้ววะเนี่ยนะครับมาวิ่งไปวิ่ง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 ไปวิ่งไปวิ่งวิ่งหนีไอ้ซีน่าไอ้ซีน่าไอ้ซีน่าเวอร์ชั่นเออเออเออเอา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 บักนั่นบอกโอ้มันอยู่ไหนวะกูตามตัวมึงยังไม่รู้ตัวอีกเหรอนะครับนะอุ้ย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 เอาเอาอะไรวะเกิดอะไรขึ้นวะเอา
โอ้ยฉันน่ะชอบต่อยหน้าคนนะ
นี่แน่ต่อยแม่งก่อนเลยนี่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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาเอาต่อยกันเองแล้วเว้ยเอาต่อยกันเองแล้วเว้ยเฮ้ยเออเออเอาเอากูตายกูตายเลือดลดเลือดลดเลือดลดเติมเลือดก่อนเติมเลือดเติมเลือดหาเลือดเติมแอะเอออะไรวะคนทำไมต้องตีกันเองด้วยหนีเด็กบอทกันยังไม่พอใจกันอีกเหรอวะเนี่ยนะครับนะโอ้โหหนีเด็กบอทก็จะแย่พออยู่แล้วนะครับนะทำไมมันเล่นยากจังเลยว่าจะไม่สามารถผ่านได้สักทีเฮ้ยว่าไง
ว่าไง คราวนี้มันจะเจอเน็กบอทตัวอะไรอีกวะเนี่ยโอ้ฉันเดานะเราน่าจะเจอเน็กบอทเออ
ดันไงดันไงดันไงมันอยู่ด้านจิบหายแล้ว ตัวอะไรวะแม่งหนักกว่าจิบหายเลยตัวขาวๆตาเรือกกูวิ่งแหละกู แม่งมาสองทางเลย เอาเอาละต่อมาผมจะตามเออไอไอหนุ่มชาวรัสเซียไปนะครับนะเอาละเอาละไอหมอนี่นะครับมันถือปืนมันถือปืนสงสัยมันน่าจะมันน่าจะมีแววชนะเว้ยเอามันเอามันเลยเอออย่างนั้นแหละผลักมันออกไปเออเอาโอ้มีปืนซะเปล่าไอ้ ไอ้บ้าเอ้ย อ่ะเอาละนะครับต่อมาเราอยู่ใน map บ้านคุณยายแกนนี่นะครับนะซึ่ง เสียงอะไรวะ เอาอีกแล้วกูกูรู้สึกว่ากูเจอพี่ตาอีกแล้ว ตัวอะไรตีกูวะเอ้า มันอยู่ไหนอ่ะเออ ไอ้เย็ดสอสองหอสี่หอใส่ไข่ไข่อะไรน่ะว้า มันอยู่ไหนวะเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะอยู่ไหนวะ มันจะโอ้
ห่อสองห่อใส่ไข่อ่ะ คุณจะเข้าใจหรือไม่
ไม่เข้าใจพี่ตักผมไม่เข้าใจ
เนี่ยถ้าคุณติดคุก
โอ้โห โคตรใกล้กูเลยนะเนี่ยโอเคดีนะบ้านคุณยายช่วยชีวิตผมไว้นะครับนะเออ ดูดิ
ห่อซีหม้อสองห่อใส่ไข่
เอออ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวก่อน เสียงอะไรเข้ามาอีกล่ะฮะเสียงอะไรเข้ามาอีกอ่ะกูเจออีกแล้วกูเจอซีน่าเวอร์ชันเกาหลีอีกแล้วโอ้ยหัวเกรียนเลยโอ้อะไรวะเนี่ยเออบ้าจริงอะไรวะอะไรวะเนี่ยตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ยแม่งเอ้ย กูตกใจหมดเลยโอ้โหดูดิแม่ง ตัวบ้าอะไรมันยืนตรงนี้วะ เออเอาล่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ในการเล่น gmod ก็อาจจะสั้นหน่อยนะครับนะแต่ก็นี่แหละประมาณนี้แหละนะครับนะสนุกกันแม่นะผมกลับมาเล่น gmod กันแล้วนะครับนะแต่ไม่ว่ายังไงนะครับนะก็นั่นแหละตามนั้นแหละนะครับถ้าคนดูชอบผมก็จะดูจากยอดวิวนะครับนะก็นั่นแหละเดี๋ยวผมจะเล่นตามยอดวิวนั่นแหละแต่สำหรับวันนี้นะครับพอแค่นี้แหละบอย